สวัสดีครับ พี่เดย์จากช่อง Green Apple Online นะครับ วันนี้จะมาทดสอบการชาร์จแบตของเครื่อง Vivo S1 กันนะครับ โดยอะแดปเตอร์ที่ใช้นะครับจะเป็นของที่มากับตัวเครื่องนะครับ จ่ายไฟอยู่ทั้งหมด 18 วัตต์นะครับ และสายที่ใช้ก็จะเป็นสายของที่มากับตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบลองเปิดดูก่อนนะครับ ตอนนี้แบตหมดเกลี้ยงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบดูกันนะครับว่าแบต 4,500 มิลลิแอมป์กับระบบชาร์จคู่ Dual Engine Fast Charge จะสามารถชาร์จเต็มได้ภายในระยะเวลากี่ชั่วโมงกี่นาที เริ่ม ตอนนี้ผ่านมาประมาณเกือบ 6 นาทีนะครับ แบตชาร์จไป 7% นะครับ สังเกตที่หน้าจอนะครับ จะมีแจ้งว่าการชาร์จด้วยโปรแกรมคู่นะครับ ตอนนี้ประมาณ 10 นาทีนะครับ แบตชาร์จไปได้ 12% แล้วนะครับ ตอนนี้ประมาณ 16 นาทีนะครับ แบตชาร์จไปแล้ว 17% นะครับผม ตอนนี้ผ่านมา 23 นาที 30 วินะครับ แบตชาร์จไปแล้วได้ 25% นะครับ เหมือนกับว่าตอนนี้ก็คือประมาณ 1% ได้ 1 นาทีนะครับ ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วง 25% ก็คือ 1 ใน 4 ของแบตของตัวเครื่องแล้วนะครับ เรามาดูกันต่อไป ยาวๆยาวๆตอนนี้ผ่านมา 40 นาที 40 วินาทีนะครับ แบตชาร์จไปแล้ว 41% นะครับผม ตอนนี้ผ่านมา 56 นาทีนะครับ แบตก็ชาร์จไป 56% เหมือนว่าพอมันเลยในส่วนของ 50% แบตจะเริ่มชาร์จช้าขึ้นนะครับ ตอนนี้ผ่านมา 59 นาทีนะครับ แบตชาร์จไปแล้ว 59% เหมือนกันนะครับ ตอนนี้จากที่สังเกตดูก็ประมาณว่าหลังจากแบตชาร์จไปแล้ว 50% มันจะเริ่มหนืดๆลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ ก็คืออาจจะเริ่มช้าลงมานิดนึง เพราะว่าตามหลักเมื่อกี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 60 61 นะครับ ตอนนี้ก็ยัง 59 อยู่นะครับ ไป 1 ชั่วโมงแล้วนะครับ 1 ชั่วโมงก็แบต 60% นะครับ ตอนนี้ผ่านมา 1 ชั่วโมง 11 นาทีนะครับ หรือประมาณ 71 นาที แบตชาร์จไปแล้วนะครับ 70% ตอนนี้แบตเหมือนกับว่าไฟเริ่มจ่ายน้อย น่าจะจ่ายน้อยลงไปทีละหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเทียบกับระยะเวลาแล้วมันเริ่ม delay ต่างกันแล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราลองดูกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ผ่านมา1ชั่วโมง24นาทีนะครับหรือประมาณ84นาทีตัวเครื่องชาร์จแบตไปแล้ว 81% นะครับ เดี๋ยวดูกันอีกที ถ้าเทียบกันก็คือชาร์จไป84นาทีแบตเข้ามา 81% ก็อย่างที่พูดนะครับว่าแบตเริ่มเข้าช้าลงกว่าเดิมนะครับ จาก speed ช่วงต้นจะค่อนข้างเร็วนะครับ1นาทีได้ 1% ตอนนี้เริ่มมีการลดหลั่นกันไปทีละหน่อยละ โอเคใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูกันต่อไปนะครับ ครับตอนนี้ผ่านมา1ชั่วโมง40นาทีนะครับหรือประมาณ100นาที ตัวเครื่องชาร์จแบตไปแล้ว 90% นะครับ ถ้าเทียบอัตราส่วนก็คือ100นาทีได้ 90% ตอนนี้ผ่านมา1ชั่วโมง52นาทีนะครับหรือประมาณ112นาที ตัวเครื่องชาร์จแบตไปแล้ว 94% นะครับ เต็มหรือยัง เต็มหรือยัง รอนานแล้วนะ2ชั่วโมง14แล้วนะ ตอนนี้ผ่านไป2ชั่วโมง15นาทีแล้วนะครับ กับอีก 1% นี่มันค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับ เย้ <laughs> ชาร์จเต็มแล้ว สรุปว่าใช้ระยะเวลาไปประมาณ2ชั่วโมง16นาทีนะครับ ตีเป็น2ชั่วโมง17นาทีดีกว่าเพราะมันเกือบจะ17นาทีแล้ว ถ้ากลับไปดูคลิปที่ทดสอบของ vivo Y17 นะครับ เครื่องนั้นก็ใช้ระยะเวลาไปประมาณ2ชั่วโมง17นาทีเหมือนกันเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับก็คือว่า vivo S1 นะครับ ใช้ระบบชาร์จคู่ ของอะแดปเตอร์และสายชาร์จที่มากับตัวเครื่องนะครับใช้ระยะเวลาชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 100% อยู่ที่ 2 ชั่วโมง 17 นาทีบางเครื่องอาจจะไม่เท่ากันแต่ระยะเวลาน่าจะประมาณเดียวกันใกล้ๆกันนะครับจากที่สังเกตมานะครับระยะชาร์จ 0 ถึง 50% จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1% ต่อ 1 นาทีนะครับจากเปอร์เซ็นต์ที่ 51 ไปถึง 70% ค่าเฉลี่ยก็เกือบ 1% ต่อ 1 นาทีเหมือนกันแต่มันจะเหลื่อมกันหน่อยนึงจาก 71 ขึ้นไปเนี่ยรู้สึกว่าระบบจะจ่ายไฟเข้าน้อยลงนะครับ อันนี้สาเหตุอาจจะมาจากเพราะว่าตัวระบบอาจจะต้องการ save ตัวแบตเพื่อไม่ให้แบตมันร้อนเกินไป เร่งความเร็วไปเลย แล้วก็ช่วงใกล้ๆจะปลาย เพื่อลดภาระการทำงานของแบตไม่ให้มันเยอะเกินไปนะครับ ก็เลยจ่ายไฟน้อยลงทำให้เริ่มรู้สึกว่าไฟมันเข้าช้าลงนะครับ ยิ่งมาช่วง 90% ระบบจะจ่ายไฟเข้าค่อนข้างที่จะช้ามาก อาจจะใช้ระยะเวลานานกว่าปกตินะครับ แต่สรุปโดยรวมก็คือ 2 ชั่วโมง 17 นาทีนะครับ และท่านผู้ชมคนไหนนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามช่วยกันกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ พวกเราด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ